พอครับพี่น้องไปพอครับ โดดวุ่นวันวุ่นวันเลยครับพี่น้อง โอ้ยไหลให้ครับพี่น้องไหลให้ครับ ชมชมชมครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ มาจับปางกันกันขึ้นไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับ ไป พี่น้องเอ้ย ไหลแห้งครับ เปิดเปิดเอาชมชมก่อนครับ ชมก่อนครับพี่น้องชมก่อนชมก่อนครับ
ตอนนี้แต่ก็ส่วนไปยังเหลือตัวนึง
ครับ สวัสดียามเช้าๆครับ กับบ่เช้าปานใดดอกครับพี่น้อง
ยายช้างถูก
กะสิเที่ยงแล้ว
มาใน ตาตาไปยังมาช้างแกตัวจง
มื้อนี้บ่าวเด่น สิพาพี่น้องมาสูบสระครับ สระของยายวินครับ เล่าก็ได้สูบทาไว้แล้วล่ะครับบ่าวเด่นกำลังมาหอดครับ พอดีบ่าวกอบไปเอิ้น
น้ามอง
กับบ่พอกันครับ นี่ครับชมสระครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังตั้งสูบอยู่ครับ หาอยู่หากิน แบบพี่แบบน้อง
ส่วนนี้เก่าปากกาพูดเลยนะพูดว่าเป็นเป็นเป็นอย่าง
อ่ะจะคอยติดตามเบิ้งครับ ให้น้ำบกก่อนครับพี่น้อง น้ำก็ใกล้สิบกแล้วครับพี่น้อง ยี่ ปลาบอลบุบบับบุบบับเลยครับ ปีที่แล้วสระนี่นะครับ ได้สององค์ครับพี่น้องประมาณร้อยห้าสิบโลครับ แต่ถ้าเบิ่งปีนี้ว่าสิได้หลายเป็นไดครับ
เมื่อวานเอาไปแล้วมันยี่สิบโล
แต่เมื่อวานนั่นบ่าวกอบว่า มาวานไปแล้วยี่สิบโลครับ
วันลงเล่นเบิ้งหน้า
แต่ว่าปลาหลายแห้งเลยครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับบ่าวกอบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ท่านพ่อผู้ใหญ่ครับ พ่อของผู้ใหญ่มูซีเฮ้าครับ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาซุ่มแซวครับ กินข้าวปลาครับ สระนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้ครับเป็นสระธรรมชาติ ยายวินเราก็เอิ่นพี่น้องมา หาอยู่หากินน้ำกัน ช่วงนี้เครื่องเสบียงก็กำลังติดตามมาครับตามหลังครับ อ่ะรอให้น้ำมันบกก่อนนะครับพี่น้อง จะคอยเบิ่งว่า ปลาของเฮาสิมีหลายปานใดครับ นี่ครับเจ้าของสระครับ ครับยายวินสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
เราป้าพี่น้อง
อ่ามาเอาปลาครับพี่น้อง ไก่ชิบกแล้วครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวบริเวณสิซุ่มให้เบิ่งครับ นี่ปลาบ่อนบุบบับบุบบับบุบบับเลยครับพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับตะแกครับสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีน้อง
แอดตัวประมาณครับ
โอเคครับ เปลี่ยนทีมงานของยายวินครับ เรามาเล่นน้ำครับ เดี๋ยวให้น้ำบกก่อนครับพี่น้องจะคอยติดตามเบิ่งว่าปลามันสิหลายเป็นไหนครับ ครับ ไก่สีบกแล้วครับพี่น้อง ไทยจังน้อยครับ นี่ครับทีมงานครับ ปลาโดดนี่แห้งครับ
อย่าไปลงร้าน
ปลาเสื่อม
กระเทียม
ปลาเต็นเขาเลยครับพี่น้องงามๆเลยครับ งาม โดนเลยครับพี่น้องเว้ย ชมครับพี่น้องชมครับ พอครับพี่น้องไปพอครับ โดดวุ่นวันวุ่นวันเลยครับพี่น้อง โอ้ยไหลให้ครับพี่น้องไหลให้ครับ ชมชมชมครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ มาจับปลากันกันขึ้นไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับ ไป พี่น้องเอ้ย หลายแห่งครับ เปิดเปิดเอาชมชมก่อนครับ ชมก่อนครับพี่น้องชมก่อนชมก่อนครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาแสบมานวดน้ำเบาแดนเด้อครับเด้อ มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับมาแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆครับอยู่ทุ่งอยู่หน้าครับ ชมครับพี่น้องชม อุ้ยหลายแห่งครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วครับ เวิงเวิงเวิงครับ ชมครับพี่น้องชมครับ นี่เบ้าแดนกัน มาถ่ายคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมครับ ว่าท่านได้จับได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ชมชมครับ ไอ้จังน้อยครับพี่น้องกับสิบกแล้ว นี่ครับพี่น้อง
อู้หอปลาแห่งนี้ ต้นบักคอน้อย
บ่ได้กับสิทายถ้ำให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนครับ ปลาเสื่อมครับ ปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง
โลละสองร้อย
โลละสองร้อยป่ะพี่
เออคันตัวใหญ่
อ่าเท่าแกได้ลงมาแล้วครับเท่าแก จัดหนักจัดเต็มเลยครับมื้อนี้
บลมมันบอก อุ้ยเกลือบลมมา เกลือบลม
ปลาเสื่อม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 น้อยปลาเสื่อมน้อย ครับ ทีมงานก็ กำลังแต่ง หัวสูบใหม่ครับ เพราะว่ามันมันตื่นแล้วครับ ก็ได้ขยับ ใหม่อีกจักหน่อย เดี๋ยวให้เบาแดน ซอยจับปลาทีมงานก่อนครับพี่น้องเพราะว่า คนบ่หลายครับ จะค่อย เบิ่งตอน รวมยอดเบิ่งครับ จะคอยติดตามครับพี่น้อง
มันเคยมา
ครับ พี่น้อง นั่น เท่าแกถือบักเงี่ยงใส่แล้วครับ พี่น้องเอ้ย ปลาดุกหลายแห่งครับ นี่ นี่พี่น้อง หลายแห่งครับ ปลาตะเพียน ปลาดุกปลาคอ
รู้มันเจาะหรอ
บ่ทันได้หาได้ครับพี่น้อง
เฮ้ย โอเคเลย
ดูดอีกรอบหนึงก่อนครับ ช่วงนี้เท่าแกกะ ถือเข็มแล้วครับ อันเข็มปลาดุกหน้าเนี่ยก็สุดแสนเจ็บปวดผลได้ครับ
ว่ามีอาจารย์ดีอยู่
เดี๋ยวสู้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ ลอยปงเงงปงเงงปงเงงอยู่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยครับ เอาช่วยพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ปื้ยใหญ่เลยครับ
ขึ้นมาบัก บักชันหรือ
เวียนเวียนต้องหันไล่ เวียนต้องต่อไล่
นี่ปลาดุกขึ้นมาเลย
เวียนเว้ยพอละ
แต่โจ้เร็วกอบกากวีเลย
บ่แดงกับสิตั้งกล้องให้ พี่น้องได้ชมเลยเลยครับ เพราะว่าต้องไปซอยทีมงานจับปลาครับพี่น้อง
เอ้ย
ยืนนี่ตรงนี้แล้วแน่แน่ค่ะ
มีปะหน่อยโอ้
บ่มีสมาธิเลย ตอนนึงแล้ว
โอ้จม เรื่องอะไรมันเหรอ
เนาะลมเองเนาะ
ลมเสยมันวาดมาลมครับ ที่ออกแล้ว
บ่ได้ก็สิไปซอยทีมงานจับปลาก่อนครับ
นี่ก็ถ่ายหุบกอต้องเฮ็ดเทินเนอะเร็ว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 
เอ้ยปลาดุกนางาม
โอ้ นี่ลุงแดนจะมีเมนูอะไรเอ่ยทาย ปลาดุกนา นี่ตัวไก่ขนาดนี้
นี่พี่น้องปลาดุกนางามๆเลยครับ บ่แดงกับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับขึ้นมาก็ขึ้นมาเลยครับเปื้อนเบิดพี่น้องเปื้อน เลยพากันมาล้างอยู่เฮือนครับ ประคอกับตายอัดแน่นเลยครับ นี่ครับ นี่ยังเต็มอยู่ครับพี่น้อง หลายแห่งครับ เดี๋ยวบ่าวเด่นสิจัดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ในในทุน
นี่ทางพี่กับตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ยเป็นตะวันสอนแห้ง เดี๋ยวมาเสียบมันนวดน้ำเบาแดน นี่อยู่ในทางนี้ครับ มืดอยู่ครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับ ครับ คลิปนี้ เบาแดนอีสานใต้ ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแดนน้ำแน่ได้ครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็สิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ เบาแดนกับทีมงาน ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ